อ๋อครับ ตอนนี้ครับ หนองบัวน้อยฟิชชิ่ง มาเทสปลาอยู่บ่อมนดกครับ นี่ครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวที่สาม ตัวที่สามแล้วครับสำหรับ มือนี้ครับมาเทสปลาครับ ครับตักขึ้นมาเบิ้งครับ ทุกตัวที่เทสได้เฮาปล่อยลง ให้เห็นอยู่แล้วครับบ่รู้ว่าสิเป็นปลาหยังครับตัวนี้ครับนี่ ครับครับอัด
ป้อมเลย
ครับ อ๋อปลากินตะกั่วครับ เอาตัวนี้ ปลายังครับ เอาอัดขึ้นมาเบิ้ง ครับกับพ่อได้อัดนี่แหละครับพ่อได้เขารางวัลอยู่ดอก
กงกงลง
เอา เอาขึ้นเอาขึ้น แดดจักหน่อยครับ
ย้อนแสงบ่พอ
ย้อนแสงตั้งหัวมัน
มาถ่ายทางนี้
เอานี่เอาขึ้นแล้วเอาขึ้น ขึ้นยากจักหน่อยครับ เป็นปลาบึก หรือเป็นปลา ปึ้งครับ ปุ่นตะเพียน ตะเพียนกับขึ้น
โอ้
อ๋อ
โอ้ มาแนวตัวแดงเนี่ย
ตะกั่ว
ตัวนี้เขาใส่เยอะนี่
ครับเอาเหรียญปลา 2.5
นี่ตัวนี้นะ
ครับนี่แหละครับ
ปั๊บแป๊บ
นี่
25
ต้องหายเลยนะ
ปลาไส้เขาเล่นปลาพิกัด 2.5 เลยครับปลาเงินหมื่นครับ โอ้สิบ่เกินอยู่บ่ ครับเกินก็เข้าปลาน้ำหนักสูงสุดแล้วครับ หัวหมื่นคือกันครับนี่ครับ
โอ้เลือดออก ปลดเลย
เอาเฝ้าปลดเฝ้าปลดแล้วก็ปล่อย
เดี๋ยววะอันนี้
คิงคิงคิงอมยิ้มมา
อมยิ้มมา
มันกิน
มันอยู่ดึงครับ
กินเขาเลิกดิ
ใส่เลยวะ
มีแต่ปลาปึงเนาะ โอ้ย
ปึ้งปึ้งปึ้ง
โอ้นี่เห็นแล้ว
เอาเฝ้าออก ปลาทุกตัวเอาปล่อยขึ้นหนองครับ เอาปล่อยขึ้นครับ ย่านพี่น้องบ่ได้อันนั้น
อมยิ้มมาเร็ว ขี้มาน้ำเออ โอ้25งามๆเลยตัวนี้
ปลาไส้25นี่ครับ
ปีนขึ้น
ปลาเงินหมื่นครับนี่ปลาเงินหมื่น
โอ้
แน่นอนครับ โอ้
เออ
มันสิยั่งบ่ล่ะนี่คือเลือดออกคักครับ
ยังอยู่มันเข้าข้างเนี่ยคือ
มันเข้าข้างเนี่ยคือซื้อดอก ยังบ่ยั่งบ่ยั่งมันก็ฟูเท่าไหร่มันสิยากอยู่
เอายัง
ปล่อยลงคอยปล่อยลงเอา
<laughs>
ไปแล้วครับ
มีตดอีก
อ๋อ สิถ่ายทำให้เบิ่งเรื่อยๆครับ
เอาจริงเหรอ